คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับความลับของรูจมูก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเตียวจากเพจกัปตันเตียวนะครับเพจที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งแล้วก็สุขภาพคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับความลับของรูจมูกนะครับเวลาเราจะดูว่าคนคนนี้มีเงินหรือว่าไม่มีเงินเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะดูอยู่สองตำแหน่งก็คือหน้าผากนะครับเขาจะดูหน้าผากกับจมูกว่าหน้าผากกว้างหรือว่าหน้าผากสวยสดใสได้รูปไหมแล้วก็จมูกมีเนื้อไหมนะครับการที่จมูกมีเนื้อเนี่ยแปลว่ามีอสังหามีทรัพย์สินอยู่นะครับทีนี้ทำไมต้องดูหน้าผากด้วยหน้าผากเป็นตัวเรื่องของปัญญา ปัญญาในการหาเงินปัญญาในการรักษาเงินนะครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันผู้หญิงที่มีหน้าผากกว้างผู้ชายที่มีหน้าผากกว้างก็จะรักษาเงินได้ดีทีนี้เรามาดูตำแหน่งของจมูกกันนะครับจมูกเนี่ยจมูกที่ดีควรมีเนื้อนะครับเหมือนลูกชมพู่นะถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ดูจมูกของพี่ตูนก็ได้หรือว่าจมูกของ พี่โน้ตอุดมก็ได้นะจมูกที่มีเนื้ออย่างนั้นนะครับก็คือเป็นจมูกที่ดีดูว่าเขาหาเงินยังไงให้ดูที่ปลายจมูกปลายจมูกเนี่ยนะครับ ดูว่าถ้าเกิดคนที่มีปลายจมูกมีเนื้อรูปจมูกสวยเนี่ยแสดงว่าหาเงินเก่ง เป็นความสามารถในการหาเงินทีนี้ถ้าเกิดเราดูว่าคนเนี้ยเก็บเงินได้ไหมให้ดูที่ปีกจมูก ปลายจมูกเนี่ยหาเงินปีกจมูกเก็บเงินนะครับปีกจมูกถ้าปีกจมูกเล็ก ได้มาก็หวั่นไหวง่ายก็เก็บเงินไม่อาจจะไม่อยู่แต่ถ้าเกิดปีกจมูกใหญ่สมดุลกับ รูปจมูกก็เป็นคนที่เก็บเงินอยู่แต่จุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือรูจมูกนะครับรูจมูกเปรียบเสมือนธารสายน้ำที่ออกจากถ้ำ เขาเปรียบเสมือนว่าถ้ำเนี่ยก็คือ เป็นภูเขาจมูกนะครับที่อยู่กลางหน้าผากเนี่ย รูจมูกคือธารสายน้ำที่ไหลจากถ้ำออกจากรูจมูกสองข้างไหลลงไปสู่แม่น้ำก็คือปากนะครับถ้ารูจมูกใหญ่แล้วจมูกเล็กอันนี้เก็บเงินไม่อยู่ ไฟครั้งนะถ้ารูจมูกใหญ่แล้วจมูกเล็กเก็บเงินไม่อยู่ถ้ารูจมูกใหญ่ จมูกก็ใหญ่ตามอันเนี้ย รายจ่ายกับรายรับเท่ากันแต่ถ้าเกิดรูจมูกใหญ่จมูกใหญ่จมูกเล็ก อันเนี้ย หาเงินเก่งเก็บเงินเก่ง นะง่ายไหมฉะนั้นเวลาเราไปดูใครก็แล้วแต่ที่มาขอยืมเงินเราอะที่มาแบบ เราที่เราต้องการให้เครดิตเขาอะให้ดูรูจมูกนะครับรูจมูกใหญ่ยังไงก็เก็บเงินไม่อยู่ก็คือมีเรื่องใช้จ่ายเยอะ อันนี้เป็นสถิตินะเป็นสถิติไปเก็บไปดูได้เลยคนที่จมูกเล็กๆรูจมูกใหญ่ๆ จะมีปัญหาเรื่องเงินใช้เงินเดือนชนเดือนขัดสนเรื่องเงินนะครับส่วนคนที่ จมูกเล็กรูจมูกเล็กก็พอดีพอดี แต่คนที่จมูกใหญ่รูจมูกเล็กอันเนี้ยเก็บเงินเก่งนะครับแล้วก็ยิ่งหน้าผากสวยๆด้วยเนี่ยยิ่งหาเงินเก่งเลยนะครับเพราะบอกไปแล้วว่าหน้าผากคือปัญญาในการหาเงินมันก็มีจุดสังเกตอีกแบบหนึ่งซึ่งเพื่อนๆสามารถดูได้ก็คือเวลาเรามองตรงๆนะครับมองตรงๆเนี่ย มันต้องไม่เห็นรูจมูกคนที่มองตรงๆนะครับไม่เห็นรูจมูก เป็นคนที่เก็บเงินอยู่นะครับ จมูกปิดเนี่ยแต่ถ้าเกิดมองตรงๆปุ๊บเห็นรูจมูกนะครับอาจจะเป็นคนที่ขี้ลืม หรือ มองตรงเห็นรูจมูกใหญ่ๆเนี่ยยังไงก็เก็บเงินไม่อยู่ใช้เงินเดือนชนเดือนนะครับลองไปสังเกตดูเนาะถ้าเพื่อนๆมีคนมายืมตังค์หรือ อยากจะยืมตังค์ใครหรือมีคนมาขอยืมเงินเนี่ยพิจารณาจมูกกับรูจมูก ถ้ารูจมูกใหญ่ๆมากๆโอกาสที่จะได้คืนยาก นะครับก็ลองเอาวิธีเนี่ยไปดูนะครับซึ่งเรื่องของรูจมูกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกครั้งเพราะว่าจมูกแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันมันจะมีธาตุประจำรูจมูกบางคนจมูกแบนบางคนจมูกรูเล็กบางคนจมูกสามเหลี่ยม บางคนทำศัลยกรรมมาแล้วจมูกใหญ่นะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งแต่เพื่อนๆสามารถเอาที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเกี่ยวกับความลับของรูจมูกไปเนี่ยจมูกใหญ่รูจมูกใหญ่นะรูนะมันเหมือนแบบ ท่อน้ำที่ออกมาใหญ่ก็คือเก็บเงินไม่อยู่มีเรื่องใช้จ่ายตลอดนะครับแล้วก็รูจมูกเล็กเก็บเงินอยู่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ